เครื่องยนต์เบนซิน Toyota สี่ A F E ข้อมูลจำเพาะของเครื่องยนต์ รายละเอียดคลิปวิดีโอมีอะไรบ้าง เครื่องมือที่ใช้ในงานถอดประกอบค่ะ มีอะไรบ้างไปชมกัน หนึ่ง ชุดสกัด ประแจ L ประแจล็อก ด้ามบล็อกค่ะ สอง กล่องเก็บเครื่องมืออุปกรณ์ ผ้าเช็ดทำความสะอาด สาม น้ำมันเบนซิน กระดาษทราย กาวบอล น้ำมันเครื่องยนต์ สี่ ชุดใส่ลูกสูบ ห้า บล็อกชุด ประแจปอน หก ค้อนยาง ค้อนปอนด์ เจ็ด ประแจแหวนข้าง แปด มีแปรง เกรียง ไม้บรรทัด เก้า ประแจแหวน สิบ ประแจเลื่อน ไขควง
ขั้นตอนการถอดเครื่องยนต์นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรานำหม้อน้ำท่อร่วมไอดี ท่อร่วมไอเสียออกก่อนนะครับ
จากนั้นนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบ ขันน็อตยึดฝาวาล์วออก จากนั้นดึงหัวเทียนออก จากนั้นยกฝาครอบวาล์วออก ถอดจานจ่ายออกจากฝาสูบ ถอดเทอร์โมสแตทเฮาซิ่งออกจากฝาสูบ ถอดกระปุกน้ำมันพาวเวอร์ ถอดปั๊มน้ำออก ใช้ประแจเบอร์แปด ขันอ่างน้ำมันเครื่องออกจากเสื้อสูบ ถอดฝาครอบสายพาน และปลดสายพานออก
ใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบ ขันประกับยึดเพลาลูกเบี้ยวออก จากนั้นนำเพลาลูกเบี้ยวออก
ใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบสอง ขันฝาสูบออกจากเสื้อสูบ โดยขันแบบทแยงมุมครับ
ยกฝาสูบออกจากเสื้อสูบ เพื่อจะมากดวาล์ว ถอดฝาครอบสปริงวาล์วออก ใช้ประแจตัวทีกดวาล์ว เพื่อที่จะแยกแหวนรองสปริงวาล์วตัวบน ประกันล็อกแกนวาล์ว สปริงวาล์ว และวาล์วออกมาล้าง
ใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบเจ็ดขันฟลายวีลเพื่อให้ลูกสูบที่สองและสามลงไปอยู่ที่จุดศูนย์ตายล่างเพื่อขันประกับแบริ่งออก จากนั้นใช้ประแจเบอร์สิบสี่ขันประกับก้านสูบออก จากนั้นนำค้อนยางมาต่อที่ก้านสูบและนำค้อนเหล็กต่อค้อนยางเพื่อดันลูกสูบขึ้นมาจากห้องเผาไหม้จากนั้นขันฟลายวีลเพื่อให้ลูกสูบที่หนึ่งและสี่ลงไปอยู่ที่ตำแหน่งจุดศูนย์ตายล่างและทำเช่นเดียวกัน จะได้ชุดลูก
ขั้นตอนในการล้างเครื่องยนต์ หนึ่ง เทน้ำมันเบนซินลงไปบนตัวเครื่องแล้วแช่ทิ้งไว้ สอง นำแปรงมาถูทำความสะอาดซอกภายในตัวเครื่องเพื่อทำความสะอาดในให้ทั่วถึง เอาเศษฝุ่นที่ติดอยู่ออก สาม นำผ้าที่เตรียมมาจุ่มน้ำมันเบนซินเล็กน้อยแล้วนำไปเช็ดเครื่องยนต์อะไหล่ของเครื่องยนต์ให้ทั่ว สี่ ทำความสะอาดน็อตสกรูด้วยน้ำมันเบนซิน ทำความสะอาดประเก็นด้วยกระดาษทรายโดยการขัดให้ทั่ว
ชโลมน้ำมันหล่อลื่นเพื่อให้ตอกลูกสูบได้ง่าย
ใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบเจ็ด ขันฟลายวีลเพื่อให้ลูกสูบหนึ่งและสี่อยู่ตำแหน่งศูนย์ตายล่าง ใช้ปลอกใส่ลูกสูบ รัดลูกสูบวางบนเสื้อสูบที่ห้องเผาไหม้คู่หนึ่งสี่ ข้อควรระวัง หันช่องไอดีไอเสียให้ถูกข้างก่อนใส่ลงสู่เสื้อสูบ ช่องไอดีใหญ่กว่าช่องไอเสีย
นำค้อนยางวางบนลูกสูบ จากนั้นตอกลูกสูบลงไปที่ห้องเผาไหม้ ให้ก้านสูบลงไปถึงเพลาข้อเหวี่ยงด้านล่าง จากนั้นใช้ประแจเบอร์สิบสี่ขันประกับแบริ่งยึดกับก้านสูบ
ใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบเจ็ด ขันฟลายวีลให้ลูกสูบสองสามอยู่ตำแหน่งศูนย์ตายล่าง ใช้ปลอกใส่ลูกสูบ รัดลูกสูบวางบนเสื้อสูบที่ห้องเผาไหม้คู่สองและสาม ใช้ด้ามค้อนยางวางบนลูกสูบ และใช้ค้อนเหล็กตอกลูกสูบ ตอกลูกสูบคู่สองสามเข้าห้องเผาไหม้ ให้ก้านลูกสูบถึงเพลาข้อเหวี่ยงด้านล่าง ใช้ประแจเบอร์สิบสี่ขันน็อตยึดประกับแบริ่ง เข้าแบริ่ง
จะได้ชุดลูกสูบในห้องเผาไหม้ดังนี้
จากนั้นใส่วาล์วและนำกระดาษแข็งมารองใต้วาล์วเพื่อเวลากดจะได้วาล์วจะได้ไม่ยุบลง จากนั้นนำสปริงวาล์วและประกับยึดแกนวาล์วกดลงเข้ากับวาล์ว จากนั้นนำประแจตัวทีและถุงพลาสติก ทำการกดวาล์ว เมื่อกดเสร็จแล้วนำฝาวาล์วปิด จากนั้นทำเช่นเดียวกันจนครบ สิบหก วาล์ว ทากาวบอลที่เสื้อสูบและประเก็น จากนั้นนำฝาสูบและเสื้อสูบประกอบเข้ากัน ใช้ประแจตัวทีเบอร์สิบสองขันทแยงมุม ขันพอตึงมือ หลังจากนั้นใช้ประแจทอร์กตั้งแรงบิดที่ หกสิบ นิวตันเมตร ขันทแยงมุม
ขั้นตอนการประกอบเพลาลูกเบี้ยว โดยอิง เพลาลูกเบี้ยวกับลูกสูบที่ห้องเผาไหม้ เครื่องมีสี่จังหวะดูดอัดระเบิดคาย เมื่อลูกสูบที่ห้องเผาไหม้หนึ่งอยู่ตำแหน่ง ศูนย์ตายบน เพลาลูกเบี้ยวจะกดวาล์ว
นำประกับเพลาลูกเบี้ยวมาประกอบกับ จากนั้นใช้ประแจเบอร์สิบขันน็อตยึดประกับให้แน่น ใส่สายพานและฝาครอบสายพาน จากนั้นใส่อ่างเก็บน้ำมันโดยใช้น็อตเบอร์แปดขันยึด ประกอบปั๊มน้ำโดยใช้น็อตเบอร์สิบสองยึด จากนั้นประกอบกระปุกน้ำมันพาวเวอร์ ประกอบจานจ่ายเข้ากับเพลาลูกเบี้ยว จากนั้นประกอบฝาครอบวาล์ว และใช้ประแจเบอร์สิบขันให้แน่น จากนั้นใส่หัวเทียนให้ครบสี่อัน
ทากาวบอลที่ประเก็นและประกอบท่อร่วมไอดี จากนั้นใช้ประแจเบอร์ สิบสี่ ขันยึดท่อร่วมไอดีให้แน่น ทากาวบอลที่ประเก็นและประกอบท่อร่วมไอเสีย ขันน็อตเบอร์ สิบสี่ ยึดท่อร่วมไอเสียให้แน่น จากนั้นประกอบเทอร์โมสแตทเฮาซิ่งเข้ากับฝาสูบ จากนั้นต่อท่อจากหม้อน้ำเข้าเครื่องยนต์ เสร็จสิ้นขั้นตอนการประกอบเครื่องยนต์ครับ